ก็ขณะนี้เวลา 6:40 น.ของวันที่ 17 กรกฎาคม
ใช่
สถานะตอนนี้ของเราคือ ถูกเลิกจ้างครับ <laughs> เป็นคนตกงาน
มีคนตกงานในขณะช่วงที่แบบ เขากำลังวิกฤตกันแบบ
ใช่กรุงเทพก็ล็อกดาวน์
รุนแรงอ่ะ อืม
ส่วน เราก็ จริงๆเราก็มีธุรกิจของเราอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่
แต่ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้มันเราว่ามันค่อนข้างรุนแรงในกรุงเทพ ตัวเราเองก็ คือสามารถดำเนินธุรกิจผ่านออนไลน์ได้
ใช่
เราก็เลยตัดสินใจที่จะ กลับไปอยู่ต่างจังหวัด
อืมเราลองทบทวนกันแล้วสองคนว่าถ้าสมมติว่าเราขยับเขยื้อนตอนนี้ มันน่าจะ ไม่ค่อยมีผลดีขึ้นมาสักเท่าไหร่
อ่ะงั้นเข้าสู่หัวข้อ ตกงานช่วงโควิด
อืม
ทำอะไรดี
เอออาจจะทำอะไรที่เราถนัดโดยที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
หรือจะเป็นพวกงานออนไลน์หรือว่า อะไรที่เราแบบว่าเราชอบแล้วเราถนัดโดยที่แบบว่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแบบ
อืม คือยังไม่ต้องเปิดร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่เพราะว่ามันเสี่ยงเนาะ
ใช ใช่ใช่ มันเสี่ยงค่อนข้างเสี่ยง
อย่าง ตอนเนี้ยออกจากงานมาได้ประมาณ1 สัปดาห์ละ
อืม
ทำตอนเนี้ยหารายได้จากช่องทางไหนเองอะ
ถ้าอย่างเราเลยก็หารายได้ออนไลน์อย่างเดียวเลยตอนนี้ก็คือ มีขายของแล้วก็รับทำโฆษณาทำ ad อะไรอย่างเงี้ยให้คนอื่น
<laughs> คุยมาตั้งนานแล้วลืมแนะนำตัวสวัสดีครับแม็กครับ
สวัสดีครับตั้มครับ
ต่อไปนี้ขอให้เรียกว่าแม็กนะขอกลับมาใช้ชื่อเดิมจะไม่ใช้ชื่อในวงการที่เรียกว่าหลีละ
อืม อืม
<laughs> ในวงการว่าซาน <laughs> คือเราก็อยากกลับมาเป็นตัวเราเองเพราะว่าอะไรที่เมื่อก่อนมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นตัวเรา ไม่ได้เป็นตัวเราเองซะทั้งหมด จะบอกว่าไม่เป็นตัวเองเลยก็ไม่น่าจะใช่แต่บอกก่อนว่ามันไม่ได้เป็นตัวเราเองซะทั้งหมด ก็ต่อไปนี้รู้สึกว่าอยากทำอะไร ตามใจตัวเองมากขึ้นอยากทำอะไรที่อยากจะทำมากขึ้นเพราะว่า เราไม่รู้เลยวันพรุ่งนี้เราจะเจอกับอะไรพรุ่ง่นี้เราจะรอดไหมอยากทำอะไรให้รีบทำเพราะว่า
ใช
เราไม่รู้เลยอะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
คือมันจะมัวแต่หาตังค์ เรารู้สึกว่าตอนนี้การหาเงินแบบ มันไม่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตแล้วอะ โรคภัยในปัจจุบันนะต่อให้คุณมีเงินมากมายขนาดไหนอะมันก็เอาคุณไปได้ภายในแค่ไม่กี่วันอะ
อืม ใช่เราก็รู้สึกว่าเราใช้เวลาชีวิต เวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะคือแบบว่าแทบไม่ได้นอน
อืม
มันรู้สึก
เอาเวลาไปลงกับงานซะเยอะ
แล้ว เอาเวลาไปลงกับงานซะเยอะคือไม่ได้ดูแลตัวเองเลยในปีสองปีที่ผ่านมารู้สึกว่านอนโรงพยาบาล
บ่อยมาก
ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเลยจากถ้าใครได้ติดตามใน Facebook อ่ะเออ
มาเอออะ เผือกครับ
เหรอ
เผือก สวัสดีครับเผือกครับอ่ะ ก็ ขอย้อนกลับมาอีกนิดนึงในหัวข้อตกงานทำอะไรก็คือตั้มก็
อืม
หางานอะไรที่ตัวเองรู้สึกถนัดทำนั่นก็คือ รับออกแบบกราฟิก
อืม
แล้วก็ เราพยายามหาอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์ที่เราถนัด อย่างตัวแม็กเองก็ขายของออนไลน์แล้วก็พยายามตอนนี้กำลังทำสินค้าตัวหนึ่งที่เป็นสินค้าสุขภาพ
ใช่
แบบสุขภาพแบบ 100% ไม่มีสารเจือปนแบบเป็นออร์แกนิกแบบ 100% ถ้าใครที่ติดตามแม็กอยู่ก็น่าจะเห็นว่า เราได้ปล่อย product ตัวนั้นไปแล้ว แล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดี นี่ก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับ ไม่อยากเอาโฆษณาเข้าเนาะก็ แล้วก็ อันดับสองนอกจากแบบว่าเราหาอะไรที่เราถนัดทำแล้วอันดับสองคืออยากทำอะไรที่มันตามใจอยากอยู่กับคนที่เรารัก แล้วอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากแล้วอ่ะ
ใช่
เรากำลังจะไปไหนกันก่อน
เรากำลังจะไปจังหวัดน่าน
ไปจังหวัดน่าน
ใช่
อาจจะไปปักหลักอยู่ที่นู่นเลย
อืมแค่อาจจะแค่ตอนนี้แค่อาจจะเราก็ยังแบบ
ก็ได้
ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนอืม
ขอไปพักผ่อน ขอไปพักผ่อนไปใช้ความคิด ไป กลั่นกรอง
คือ
ว่า
ในช่วงเวลาที่สมมติว่าเราไปน่านปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยมันต้องมีเวลาที่จะต้องกักตัว กักตัวทั้งหมด14วันที่จะต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวห้ามออกไปไหนห้ามพบเจอคนในเวลาตรงเนี้ยเราสองคนคิดว่าเราควรทบทวนตัวเองว่าแล้ววางแผนใหม่ว่าในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไปเราจะทำยังไง
เรียกว่าไปเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่โดยที่เอาความรู้ความสามารถเราไปเป็นพื้นฐานในการ
อืม ใช่
หาเลี้ยงชีพ
อืม
เราว่าเรา ไม่อดตายนะเราค่อนข้างมีความเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ ขอจ่ายค่าทางด่วน
<laughs> เท่าไหร่อ่ะ
30มาจ่ายค่าทางด่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่างเราเองก็มองจากจุดเริ่มต้นก่อนก็คือกลับบ้าน กลับไป พึ่งพาอาศัยพ่อแม่นั่นแหละ
อืม
แต่ก็พูดตรงนี้ก่อนว่าเป็นความประสงค์ของแม่ด้วย
ใช่
ใจอ่ะใจเราประมาณ 70-80% เราไม่อยากกลับเพราะเรารู้สึกว่า เราอยู่ที่กรุงเทพเราสามารถ หางานหาเงินไ
คือต่อย
อีก 100 เมตร
ด้ง่าย
ชิดขวา
อืม
เราต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่าง
ใช่แต่ด้วยความละแม่ก็อายุเยอะแล้วแล้วก็ แกอยู่ค่อนข้างไกลไงเราเดินทางไปหาลำบาก
ใช่
แล้วโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้มันแบบเนาะโควิดก็ระบาดเยอะอะไรเงี้ย ก็แกก็คงอยากให้เราไปอยู่ด้วยแหละอะไรประมาณนี้แกก็บอกว่าให้เราไป
แกก็เป็นห่วงด้วยแล้วก็คิดถึงด้วยและอยาก
เออ ใช
ให้ไปอ่ยู่ด้วย
ใช่ อันนี้ก็สำหรับใครที่ ตกงานตอนนี้ก็แนะนำว่ากลับไปอยู่บ้านก่อนก็ดีนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราจะได้
อืม
มีไม่เยอะหรืออาจจะเป็นศูนย์ แล้วก็พอกลับไปอยู่บ้านก็มองหาอาชีพที่เราทำได้โดยใช้ความสามารถที่เราพอจะมีใครถนัดค้าขายก็ลองดูหาทำเลค้าขายไหมเพราะว่าเราเองก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่
คืออย่างแม็กกาตั้มอะ แม็ก แม็กกาตั้มเป็นคนไม่ชอบทำอะไรอย่างเดียวอ่ะชอบทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะ อย่าง ค้าขายอ่ะเรามีร้านอาหารเดลิเวอรี่อยู่ที่กรุงเทพแล้วหนึ่งอันเนี้ยแต่มันก็ถามว่ามันก็ไม่ได้ตอนนี้มันไม่ได้มีกำไรอะไรมากหรอกเพราะว่ามันวิกฤต
คือด้วยเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตโควิดด้วย
ใช่ ใช่
ต่อ ถ้าพูดถึงร้านอาหารน่ะตอนแรกๆเลยเราก็ยังโอเคอยู่แต่ว่าด้วยวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังทรงๆตัว
ใช่ เราก็พยายามประคับประคองให้มันรอดไปก่อนแล้วกันเนาะก็หวังว่ามันโควิดมันจะหายเร็วๆนี้แล้วก็มันจะทำให้ร้านอาหารเรากลับมาเฟื่องฟูได้ เราก็ได้วางระบบธุรกิจ ที่ทำให้เราไม่ต้องเข้าไปดูแลได้แล้วเรียบร้อยก็คือแทบจะเป็นแบบว่า Delivery แบบ100%อันนี้เราก็เลยหมดห่วงเราถึงสามารถเอาตัวเองไปอยู่ที่ต่างจังหวัดได้โดยที่เราทิ้งร้านให้น้องที่ร้านดูแลได้
ใช่ ถูกต้อง
เออแล้วก็สองไปอยู่ต่างจังหวัดเราก็จะหาอาชีพเสริมทำอย่างที่บอกก็คือจะค้าขายไหมอะไรยังไงอันนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปเราต่อๆไปว่าเราจะทำอะไร
อืมเดี๋ยวก็จะมีแผนมาแบบคือมาอัปเดตเรื่อยๆในทุกๆวันว่าเราทำอะไรกัน
ขอ ใช่ ใช่เผื่อเป็น guideline ให้หลายๆคนด้วย
อืม
เนาะ สาม ขายออนไลน์อันนี้แน่นอน
อันนี้มีแน่นอนอยู่แล้ว
มีแน่นอนเราต้องทำเพราะว่า เออ มันเป็น เขาเรียกว่ากึ่งอาชีพหลักเราเลยก็ว่าได้ในการขายออนไลน์ขายทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ เครื่องสำอางของมือทรงมือสองอันนี้เราเจออะไรเราจะเอามาขายทั้งหมดแล้วก็รวมถึง รับจ้าง
อืม
ในออนไลน์ด้วยเช่นรับจ้างออกแบบกราฟิกอะไรที่เรากำลังทำอยู่นะครับแล้วก็
หรือว่าแบบพวกร้าน Delivery อะไรร้านที่ยังไม่มี
ใช่
Delivery
ถูก
แล้วก็อยากที่จะมี Delivery เข้ามาเพื่อช่วยตัวเองในช่วยให้ร้านมีรายได้มากขึ้นในช่วงโควิดแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ให้นั่งที่ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ ใช่ หลายคนยังไม่ทำนะ นะครับหลายคนในร้านค้าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดที่มี Delivery แล้วหลายคนยังไม่ทำนะยังชะล่าใจอยู่แต่เราบอกเลยว่าช่วยได้มากอย่างของเราเนี่ยตั้งแต่ล็อกดาวน์มามันแทบไม่มีลูกค้าหน้าร้านแต่ดีที่เราวางระบบ Delivery ทุกเจ้าไว้มันเลยทำให้เราแบบว่า ได้ยอดจาก Delivery ค่อนข้างเยอะเลยแหละเนาะแล้วก็พออยู่ได้
เพราะว่าประมาณ 90%นะตอนเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ให้นั่งที่ร้านลูกค้าก็เลยแบบหนึ่งคือลูกค้าไม่อยากออกจากบ้านด้วยเขาก็
ใช่ ใช่ อืม
save ตัวเองในเรื่องของโควิด
กลัวไง อืม
เพราะว่ามันระบาดค่อนข้างเยอะ
ใช่ แล้วก็ แม็ก ก็รับวางระบบ Delivery ให้นะครับตั้งแต่สมัครรวมถึงช่วยดู ออเดอร์ในแอปนะครับในช่วงเริ่มต้นเร่งการสมัครให้ได้หมดดังนั้นใครสนใจอยากทำ Delivery ออนไลน์ทุกแบรนด์เลยนะตั้งแต่ Line Man Grab Food Panda True Food Robinhood Gojek เราสมัครให้หมดทุกอย่างเลย นะครับรวมถึง ถ่ายรูปสินค้าก็ได้ นะถ่ายรูปสินค้าถ่ายรูปอาหาร ลงเพจลงแอปเราทำได้หมดนะครับอันนี้ก็เผื่อใครสนใจเนาะ ก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่เร็วๆนี้ที่เรากำลังจะทำก็คือเป็น กาแฟแบบ Delivery เป็นร้านกาแฟแบบ
อืม
Delivery ซึ่งสูตรตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดมากเพราะว่าเราได้สูตรแบบ สูตรมาจากเจ้าใหญ่ในประเทศเลย
ใช่
วัตถุดิบแบบจากเจ้าใหญ่ในประเทศเลยรสชาติแบบ
รสชาติดีมาก
เลิศ นะครับแต่ยังอุบไว้ก่อนนะขออุบไว้ก่อนแล้วก็
อืม
guideline ให้นิดนึงว่า ต่อให้คุณอยู่บ้านไม่มีหน้าร้านหรืออยู่คอนโดคุณก็สามารถขายได้เพราะเราจะเน้นเป็น Delivery แบบ 100% มันจะเข้าสู่ยุคใหม่อ่ะยุคที่ คน เรียกว่าขายของตามแบบ
คือแบบไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได
ไม่ต้องมีหน้าร้าน้
อยู่ที่ไหนก็คือแบบว่าขายได้อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ถูก อยู่บ้านอยู่คอนโดขายได้เลย
หรือว่าเป็นน้องๆที่อยู่หออะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มก็สามารถขายได้
ถูกต้อง หลังเลิกเรียนเนาะหรือว่าหลังเลิกเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยก็เปิดรับออเดอร์ได้
คือ อืม
เออ
มองย้อนไปถึงยุคตัวเองเหมือนกันเนาะว่าถ้าในยุคที่เราแบบทำงานแล้วเราอยู่หออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีตัว Delivery เข้ามาแล้วอะ
มี นะ ได้รายได้แน่นอน
เพราะว่าตอนนั้นเราทำอะไรละขายหลายอย่างมาก
หรือคุณมีไอเดียอยาก ขายอะไรอย่างเช่นเมื่อวานเราให้คำปรึกษากับพี่คนหนึ่งไปเขาอยู่หอแล้วอยากขายออนไลน์แบบผ่าน
อืม
Delivery เพราะเราว่า รู้ว่าเรารับจ้าง Delivery เนาะเขาก็มาปรึกษาเราก็เลยให้คำแนะนำในเรื่องของการขายไข่เจียวอยู่คอนโดไปเลย
อืม อืม
อยู่คอนโดแล้วขายไข่เจียวไปเลย ใครจะไปคิดว่าขายไข่เจียวผ่าน Delivery อ่ะยอดขายเดือนหนึ่ง4-5 หมื่นนะ 4-5 หมื่นนะ
แล้วลงทุนอะไรไม่ต้องเยอะเนาะ
ลงทุนไม่เยอะใช่คุณแค่หุงข้าวมีไข่มีกระทะแล้วก็
พวกท็อปปิ้งเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ท็อปปิ้งใช่ไส้กรอกอะไรก็ว่าไปใช่ไหมใส่ซอสเป็นซองให้เขาจบเลยง่ายจะตายนะ ใครอยากทำ Delivery ติดต่อได้เลยเดี๋ยวเรา ดูแลทุกขั้นตอนไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปหาคุณคุยผ่านออนไลน์ได้
ใช่
นะครับติดต่อได้เลยนะอันนี้เป็นไอเดียแบบว่าเผื่อใครอยากมีอาชีพเสริมณช่วงเวลานี้เนาะ
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized
อันนี้กำลังทำอะไรครับ
กำลังสั่งของจากแมคโครไปให้ที่ร้านครับ
พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
กำลังสั่งของจากแมคโครไปส่งที่ร้านสเต็ก ร้านที่เราทำอยู่
ไหน ลองดูหน่อยสิว่าสั่งยังไงอะไรยังไง แนะนำหน่อยเผื่อบางคนเขาทำร้านอาหารอยู่ไม่มีเวลาแบบว่าเข้าไปดูแลอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างแรกเลยก็เวลาที่เราไปซื้อของอ่ะหน้าแมคโครเขาก็จะมีที่สแกนให้สำหรับ ส่ง Speed M Speed M ก็คือรถคันเล็กรถมอไซค์แต่ว่าถ้าส่งแบบรถยนต์ที่เป็นรถกระบะหรือรถที่มีตู้สีขาวข้างหลังอ่ะจะใช้เวลาประมาณวันหนึ่งหรือ2วันแต่ว่า Speed M อ่ะจะส่งได้ภายในวันแต่ก็ตามคิวตามรอบเขาด้วยเพราะว่ารอบ
อ๋อ
วันหนึ่งเขาจะส่งได้ไม่เกินกี่รอบนะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่เกิน10 17หรือ11รอบนี่แหละ
คือถ้าสนใจอยากแบบว่าไม่มีเวลาออกมาซื้อของเองหรือกลัวโควิดอะไรต่างๆก็แนะนำให้
อืม
add ไลน์แมคโครสาขาใกล้บ้านแล้วไปสอบถามดูเนาะว่าวิธีการสั่งซื้ออะไรยังไง
ใช่ ใช่
ไม่มีนะพี่ถ้าจะมีแปลกที่สุดก็เรื่องลุงวิทย์นี่แหละค่ะ
เอง
ก็คือตอนนั้นก็พูดแบบไม่ได้
เองดูดิ ทั้ง
ฮะ
คิดอะไร
ถนนทั้งถนนอะ
แปลกที่สุดก็เรื่องลุงวิธานี่แหละแต่เขาบอกว่าเรากำลังแบบมักเลย
มีรถเราคันเดียวเลย
เออว่ะ
แล้วพี่คนถูก
แล้วในข้างหลังก็ไม่มีรถ
ได้
เขียนแล้ว
มีใครเป็นแบบเราบ้างเวลาแบบว่า ขับรถอะ ชอบเปิด The Ghost ฟังคือมันจะมีสมาธิอะถ้าเปิดเพลงใช่ป่ะมันจะแบบ
อ้าวเราไม่ร้องเพลงตามอ่ะ
<laughs> ฮะ
ไม่ร้องตามเพลงอ่ะ
ร้องก็ง่วง แต่ถ้าแบบว่าเปิด The Ghost อะ มันจะไม่ง่วงนะ เออมันก็จะแบบมีสมาธิในการขับรถ มันจะไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ ไม่ไหวแล้ว ต้องเปลี่ยนคนขับ ง่วงมากอืม เดี๋ยวดูลิขสิทธิ์ ตอนนี้อยู่ที่อุตรดิตถ์
ชาร์จแบตอยู่
ดูสภาพคือโทรมมากคือขับมา ได้สักพักหนึ่งแล้วแบบไม่ไหวแล้วง่วง ง่วงมาก ตาจะปิด
นี่ทุกคนใครที่มา ทางเหนือเขาก็จะมี QR code แบบนี้ให้สแกน ว่าเรามากันกี่คน เรามาจากจังหวัดไหน มีไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงไหม โอเค
เรียบร้อยแล้วเขาไอ้นี่ดีนะ คัดกรองดีเนาะ
อืม
ก่อนเข้าจังหวัด ใครจะเดินทางไปไหนมาไหนก็
ก็คือจะได้มีข้อมูลการเดินทางไปด้วยปิดประตูไม่สนิทอ่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ ดูแลตัวเองกันดีเนาะ เข้มงวดดี
อืม
ถือว่า ดูแลประชาชนในพื้นที่ได้ดีมาก
อันนี้ส่งให้เขาแล้วเหรอ
ย่างเดี๋ยวไปทางไหนต่อมาหู
นี่ เขาโบกแล้วเพื่อนโบกแล้ว
เออถ่ายไว้ ไปตรงไหน
โบกไปอ้อมทางนู้นเหรอ วนไปทางนู้นเหรอ
พี่แคปหน้าจอแล้วไปทางไหนต่อครับ
วนออกได้เลย
ครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอแคปหน้าจอแล้วบนออกได้เลยแสดงว่าเดี๋ยวมีด่านอีก
อืมก็เพราะว่าก็ว่าอยู่เมื่อกี้คือแต่ถ่ายไม่ทันเพราะว่าป้ายมันมองเห็นไม่ชัด
อืม นี่ไง
นะนี่ไง
โอแสดงสลิป
โอ้แสดงสลีป
เดี๋ยวเราจะแสดงสลิป
มาแล้ว อืม
ครับ
อ๋อ
เราออกซ้ายใช่ไหมวะ
เราออกซ้าย อ๋อนี่ไงด่านกัปตันสันน่านนี่ใครมาตรงนี้ด่านห้วยน้ำอุ่น
แล้วทำไมเขาเป็นภาษาเหมือนภาษาลาวเลยดูดิ
เออวะ
ซูมไปดิ
เมาบอครับ
เมาบอกครับ
อาจจะมีคนลาวมา
ก็ประทับใจนะเอาดีๆประทับใจ
อืม
การดูแลตรวจสอบคนเข้าเมืองออกเมืองของจังหวัดน่านนะ
อืม
ถือว่าเขาทำได้ดีมากโดยที่ สแกนง่าย ลงทะเบียนง่าย
อืม ระบบไม่ error
ใช่พนักงานไม่ต้องมา สัมผัสตัวเรา
อืม
คือแบบจริงๆเราสามารถทำอยู่ในรถยื่นให้ดูจบเลย
คือ feel เหมือนเราไปซื้อ KFC ไดทูเลย
เฮ้ยจริงๆอะทุกจังหวัดน่าทำนะ
ควรทำเข้า
อันนี้เราเดินทางผ่านมาหลายจังหวัดแล้ว เจอด่านแต่แค
แค่โบกให้ผ่านเฉย
่ ชะโงกหน้าดูเราแล้วก็โบกให้ผ่านเฉยๆแต่ไม่ได้มีระบบแบบเนี้ย
ๆอืม อืม
เฮ้ยเหมาะมากเลยนะช่วงเนี้ยคือแบบว่า จริงๆสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ถ้าคุณแบบดูแลตัวเองหรือมีการฉีดวัคซีนแล้วหรือ
อืม
อะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วก็ เนาะมีการแบบตรวจสอบคนเข้าออกของจังหวัดแบบเนี้ยเฮ้ยชอบถือว่าดีมากเลย ถึงแล้วทุกคนนี่คือบ้านของเราเองที่ อำเภอปัวจังหวัดน่าน ก็เดี๋ยวเราจะไปกักตัวอยู่ที่หลังโน้น
หลังคาสีน้ำเงิน
14 วัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างในนี้ใช่ไหม
นี่ไง คนขึ้นไปดูก่อนไป ขึ้นไปดูเขาห้ามออกจากบริเวณบันไดบ้าน
หมายถึงประตูบ้าน
แต่ว่าให้เอาข้าวอะไรมาให้นี่ได้เปิดประตูได้
ห้ามออกไปนอกประตูบ้าน
ครับแต่ว่ากลางคืนหนูมานี่ก็ได้แม่ไม่ได้อยู่เพราะว่าหนูอยู่กัน
ก็คืออยู่ตรงนี้ได้
อยู่ได้ออกมานอกนี่ได้กลางคืนนะ ไปเลยลูก เดี๋ยว
มาดูกันว่านี่ รถเก๋งหนึ่งคันเราขนของกันมาเยอะขนาดไหน
มาดู
เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน ข้างใน
กระตา
อันนี้คือเมื่อกี้หมาอยู่มานะหมาสองตัว
อันนี้เลย
แล้วก็มีกระเป๋ามีกรงหมา
มีลังมะนาวอีกหนึ่งตะกร้า
ลังมะนาวนี่ อันนี้ลังมะนาวแวะเอาจากแพร่ อยู่ด้านบนนู้น
น้องกันแล้ว
แล้วก็ของอยู่นู่น และนี่คือของที่เรา ใส่รถเก๋งมานะ มีกระเป๋านี่อีกใบหนึ่ง <laughs> รองเท้า อุปกรณ์ ไลฟ์สด เสื้อผ้า มีตรงนี้อีก นี่ คือแบบขนมาได้ไงอ่ะ หมดเนี่ย ในรถเก๋งคันเดียว <laughs>
แม่จะ
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาวัดอุณหภูมิมาดูกันว่าเราจะมีไข้ไหม
ว่าหาหน้าคน
<laughs>
ได้
เท่าไหร่ของผมเท่าไหร่
36.5
36.5
ครับ
อีกคนหนึ่งไป
36.3 อุณหภูมิต่อเบิร์มเลยสองคนนี่
36.3 ไม่มีไข้นะ
แต่เหงื่อแต่ร้อน
<laughs> วันแรก
พรุ่งนี้วันแรก
โดน
ลูก14 วันเอง
งั้นสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราขอตัวไป พักผ่อนเก็บข้าวเก็บของก่อน EP ต่อไป โจทย์ในการกักตัวอยู่บ้าน 14 วันของเราก็คือ เก็บกวาดบ้าน เพราะว่าบ้านไม่ได้มีคนอยู่มานานแล้วแล้วแบบว่าฝุ่นมันเยอะเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บกวาดแล้วก็จัดโซน เอาไว้แบบว่า
นี่แค่เก็บของตัวเองนะเนี่ย ไม่ได้เก็บของบ้านนะเนี่ย
เอาไว้ไลฟ์สดขายของอะไรด้วย แล้วก็เอาไว้แบบว่าทำกิจกรรมระหว่างอยู่ 14 วันด้วยยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เราทำ 14 วัน อยากเห็นพวกเราทำอะไรคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะ ระหว่างนี้ก็ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าขับรถมา 11 ชั่วโมงกับระยะทางเกือบ 800 กิโลดูสภาพ
ตรงจากกรุงเทพสู่น่าน นอนตี 2ตื่นตี 4
<laughs> ไปแล้วขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ บ๊ายบาย
เป็นตอนจบของคลิปนี้ครับ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของเราสองคน เมื่อก่อนผมเอาแต่วิ่งตามหาความสุขจากข้างนอก โดยลืมนึกถึงความสุขง่ายๆ ที่มันเกิดจากตัวเรา เกิดจากคนที่เรารัก เกิดจากครอบครัว เกิดจากอาหารธรรมดาธรรมดาที่เรากิน แค่เนี้ยมันมีความสุขมากจริงๆ สุขแบบบอกไม่ถูก